สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามช่องสาระสำราญ สำหรับในตอนนี้ก็จะเป็นเรื่องราวผลกระทบจากการโคจรย้ายราศีของราหูที่ส่งผลกระทบต่อชาวลัคนาราศีพิจิก ก็ในชื่อตอนที่จะให้ชื่อว่าราหูเป็นห้า ต้องอย่าเผลอ ก่อนอื่นนะครับก็ขอย้ำให้ผู้ที่ติดตามคำพยากรณ์ได้ทราบก่อนนะครับว่าการพยากรณ์ต่างๆของทางช่องสาระสำราญนั้นก็เป็นการพยากรณ์ตามหลักโหราศาสตร์ไทยเท่านั้นคือเป็นการใช้ลัคนาราศีเป็นหลักซึ่งท่านเองก็ต้องทราบวันเดือนปีเกิดและเวลาตกฟาก แล้วนำไปผูกดวงชะตานะครับเพื่อให้ทราบว่าท่านมีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีอะไรเสียก่อนนะครับแล้วจึงเข้ามารับชมรับฟังให้ตรงกับคำพยากรณ์ของแต่ละลัคนาราศีนะครับ ชาวลัคนาราศีพิจิกท่านก็มีราหูสถิตในภพที่หกคือภพอลิมา ตั้งแต่วันที่สามสิบมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นระยะเวลาประมาณสิบแปดเดือนเศษจนถึงวันที่สิบเจ็ดตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ก็จะโคจรย้อนจากราศีย้ายมาสถิตที่ราศีมีน ซึ่งเป็นภพที่ห้าเรียกว่าภพปุตตะของชาวลัคนาราศีพิจิก แล้วจะสถิตอยู่ที่ราศีมีนเป็นระยะเวลาประมาณสิบแปดเดือน ในช่วงเวลาสิบแปดเดือนเศษที่ผ่านมานี้นะครับราหูที่สถิตในภพที่หกคือภพอลิก็จัดว่าเป็นราหูที่ให้คุณมากในรอบสิบแปดปี เป็นราหูแห่งพละกำลังโบราณอาจารย์ท่านจึงเรียกว่าเป็นราหูขันธพล จะทำให้ชาวลัคนาราศีพิจิกได้รับความสมบูรณ์พูนสุขคันลองชีวิตมีความหรูหราขึ้นถึงแม้จะมีศัตรูแต่ศัตรูก็จะทำอะไรท่านไม่ได้ จะแคล้วคลาดปลอดภัยถ้ามีอุปสรรคปัญหาใดๆท่านก็จะสามารถแก้ไขให้ลุล่วงไปได้ เรียกว่ามีโอกาสที่ท่านจะเอาชนะศัตรูและอุปสรรคปัญหาต่างๆที่เข้ามาสูงมาก ชาวลัคนาราศีพิจิกท่านใด ถ้าท่านรับราชการอยู่นะครับก็มีโอกาสที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งให้สูงขึ้น ชาวลัคนาราศีพิจิกในช่วงเวลานี้ก็จะเป็นที่ต้องตาต้องใจของเพศตรงกันข้าม โดยภาพรวมชาวลัคนาราศีพิจิกในช่วงเวลาที่ราหูโคจรย้ายมาสถิตที่ราศีเมษ ในช่วงสิบแปดเดือนที่ผ่านมานี้นะครับก็ถือว่าเป็นชาวลัคนาราศีที่น่าจะดี เป็นลำดับต้นๆในสิบสองราศีนี้ชาวลัคนาราศีพิจิกแต่ละท่านจะเป็นอย่างไร ในช่วงสิบแปดเดือนเศษที่ผ่านมาก็ส่วนหนึ่งขึ้นอยู่กับพื้นดวงชะตาเดิมของแต่ละท่าน อีกส่วนหนึ่งก็คือปัจจุบันกรรมที่ชาวลัคนาราศีพิจิกแต่ละท่านเป็นผู้กระทำ เพราะโอกาสนี้มาถึงชาวลัคนาราศีพิจิกทุกท่านเท่าๆกัน และเป็นโอกาสที่ดีในรอบ สิบแปด ปีเลยทีเดียว เป็นดังคำของโบราณอาจารย์ที่กล่าวถึงราหูดีๆ ในลักษณะเช่นนี้เอาไว้ว่า ราหูที่ดีดวงก็เปลี่ยนทั้งกระดาน ที่กล่าวมาแล้วก็เป็นเรื่องของ สิบแปด เดือน เศษก่อนที่จะถึงวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม ซึ่งจะเป็นการโคจร ย้ายราศีของราหูจากราศีเมษมาสถิตที่ราศีมีน ซึ่งก็ในช่วง สิบแปด เดือนเศษข้างหน้า ก็จะมีเรื่องที่เกี่ยวข้องกับภพเรือนต่างๆในพื้นดวงชะตาเดิมของชาวลัคนาราศีพิจิก อย่างน้อย สี่ ราศีด้วยกัน คือจริงๆก็เกี่ยวข้องหมดทั้ง สิบสอง ราศี สิบสอง เรื่องราวนะครับ แต่ที่เป็นส่วนหลักๆที่เกี่ยวข้องกับการ ย้ายของราหูจริงๆ ซึ่งก็จะขอ อธิบายให้เข้าใจนะครับ ก็มีอยู่ สี่ ราศี ซึ่งคำอธิบายเหล่านี้นะครับ ก็จะช่วยให้ชาวลัคนาราศีพิจิก ท่านก็จะได้เข้าใจพื้นฐานความรู้ทางโหราศาสตร์ไทย ทำให้ท่านได้รู้ไว้ก่อนไปพบโหร สี่ราศีก็มีดังนี้นะครับ ภพเรือนแรกที่เกี่ยวข้องกับราหูในพื้นดวงเดิมของชาวลัคนาราศีพิจิก ก็คือภพพันธุ ซึ่งตรงกับราศีกุม กล่าวได้ว่าราหูก็เป็นเจ้าของเรือนหรือเจ้าของบ้านนั่นเอง ถ้าดวงชะตาใดนะครับ มีราหูสถิตที่ราศีกุม ก็จะเรียกว่าราหูนั้นได้มาตรฐานเกษตราธิบดี เมื่อราหูโคจรไปสถิตยังภพใด ในดวงชะตาของท่านนะครับ ก็จะนำเอาความหมายของ ภพเรือนพันธุตัวนี้นะครับ ติดตัวไปด้วย แล้วก็ไปร่วมแสดงอิทธิพลในภพเรือนที่ ราหูไปสถิตอยู่ด้วยเสมอ สำหรับภพพันธุนั้นนะครับ ก็จะมีความหมายถึงวงศาคณาญาติ พี่น้องวงตระกูล บ้านที่ดินยานพาหนะ อสังหาริมทรัพย์อื่นๆ รวมไปถึงความมั่นคงในครรลองชีวิตของเจ้าชะตา ภพเรือนที่สองที่เกี่ยวข้องก็คือภพอลิของชาวลัคนาราศีพิจิก ซึ่งก็จะตรงกับราศีเมษ ซึ่งเป็นราศีที่ราหูสถิตอยู่ ก่อนที่จะโคจรย้ายมาสถิตที่ราศีมีนนั่นเอง ภพอลินะครับก็เป็นหนึ่งในสามของทุกสถานภพเช่นเดียวกับภพมรณะและภพวินาศ มีความหมายถึงอุปสรรค ปัญหาศัตรู โรคภัยไข้เจ็บต่างๆ เรื่องของหนี้สิน ความเหนื่อยยากลำบาก หรือสิ่งที่เข้ามากีดกั้นขัดขวาง ภพเรือนที่สามที่เกี่ยวข้องก็คือภพปุตตะของชาวลัคนาราศีพิจิก ซึ่งตรงกับราศีมีน อันเป็นราศีที่ราหูจะโคจรย้ายเข้าไปสถิตอยู่ในระยะเวลา สิบแปด เดือนที่จะถึงนี้นั่นเอง สำหรับภพปุตตะนะครับก็จะมีความหมายถึงบุตรหลานเด็กๆบริวารสิ่งที่เกิดขึ้นมาใหม่ความบันเทิงความรื่นรมเกียรติยศชื่อเสียงของเจ้าชะตารวมไปถึงความเสี่ยงในด้านต่างๆภพเรือนที่สี่ก็คือภพลาภะของชาวลัคนาราศีพิจิกซึ่งก็ตรงกับราศีกัน ที่มีดาวพุธซึ่งเป็นดาวคู่ศัตรูของราหูเป็นเจ้าเรือนอยู่เมื่อราหูโคจรย้ายไปสถิตที่ราศีมีนแล้วก็จะส่งกระแสอิทธิพลนะครับเล็งไปยังราศีที่อยู่ฝั่งตรงกันข้ามกันก็คือราศีกันนั่นเอง ภพลาภะก็เป็นภพเรือนที่มีความหมายถึงเรื่องราวของโชคลาภ สิ่งใดๆที่เจ้าชะตาปรารถนา ความ หวังของเจ้าชะตาความสำเร็จสมหวัง สิ่งที่เจ้าชะตาอาจจะได้มาอย่างง่ายๆหรือเพื่อนที่คอยให้ความช่วยเหลือท่านนั่นเอง ตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับช่วงเช้าเลยนะครับ หกนาฬิกายี่สิบสองนาทีราหูก็จะโคจรย้อนจากราศีย้ายออกจากราศีเมษเข้าสู่ราศีมีนเป็นการโคจรย้ายจากภพอลิของท่านเข้าสู่ภพปุตตะซึ่งเป็นราศีที่มีดาวพฤหัสบดีเป็นเจ้าเรือนหมายถึงที่ราศีมีนนะครับ โบราณอาจารย์ท่านเปรียบเทียบการโคจรไปสถิตที่ราศีมีนเรือนของดาวพฤหัสบดีของราหูในลักษณะนี้ว่าถึงคราวที่นักเลงต้องไปอยู่วัด ซึ่งนักเลงใหญ่เช่นราหูไม่ค่อยจะชอบนักเพราะต้องถูกเจ้าอาวาส กำกับดูแลตลอดเวลาแถมด้านตรงกันข้ามวัดยังเป็นบ้านของดาวพุธซึ่งเป็นดาวคู่ศัตรูของราหู เล็งหาเรื่องมาอีกด้วยนะครับ ช่วงเวลาที่ราหูโคจรไปสถิตที่ราศีมีนภพที่ห้าซึ่งเป็นภพปุตตะนั้นนะครับ ชาวลัคนาราศีพิจิก ตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั้นในช่วงนั้นนะครับก็จะมีดาวพระเคราะห์ใหญ่โคจรสถิตอยู่ตามราศีต่างๆดังนี้นะครับ ดวงแรกเลยก็คือดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นเจ้าเรือนภพกดุมภะและเจ้าเรือนภพปุตตะสถิตอยู่ที่ราศีเมษภพอลิของชาวลัคนาราศีพิจิก ซึ่งก็สถิตมาแล้วตั้งแต่วันที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก แล้วสถิตอยู่จนถึงปลายเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด การโคจรมาสถิตที่ราศีเมษ ของดาวพฤหัสบดีนะครับก็จะได้มาตรฐานสูงนะครับเป็นมาตรฐาน ราชาโชค ดวงที่สองก็คือดาวเสาร์เจ้าเรือนภพสหัชชะของชาวลัคนาราศีพิจิกซึ่งเป็นดาวคู่มิตรใหญ่กันกับราหูก็สถิตอยู่ที่ราศีกุมบ้านของราหูเป็นภพพันธุของชาวลัคนาราศีพิจิกเอง สถิตมาแล้วตั้งแต่วันที่หนึ่งมีนาคม สองพันห้าร้อย หกสิบหก แล้วก็ดาวมฤตยูนะครับสถิตอยู่ที่ราศีพฤษภซึ่งเป็นภพปัตตนิของชาวลัคนาราศีพิจิก โคจรมาสถิตที่ราศีพฤษภนี้ตั้งแต่วันที่ แปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา สำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เมื่อราหูที่เป็นเจ้าเรือนภพพันธุ ได้โคจรย้อนจากราศีไปสถิตในภพเรือนที่ห้าซึ่งเป็นภพปุตตะของดวงชะตาดังที่กล่าวมาแล้วนั้นนะครับ ถ้าอ่านโครงสร้างของดาวพระเคราะห์ตามหลักการเดินตามดาวที่ได้เผยแพร่ในรายการรู้ไว้ก่อนไปพบโหรมาแล้วนั้น ก็สามารถอ่านเป็นโครงสร้างของดวงชะตาออกมาว่า พันธุปุตตะ จากโครงสร้างที่อ่านได้นะครับ ชาวลัคนาราศีพิจิกท่านสามารถอ่านคำพยากรณ์ดวงชะตาของตัวท่านเอง ได้แบบง่ายๆจากโครงสร้างนี้เลยนะครับ ก็ท่านสามารถ อ่านได้ว่าเจ้าชะตาหรือตัวท่านเองจะมีโอกาสได้รับหรือได้แสวงหาบ้านรถที่ดินอสังหาริมทรัพย์ต่างๆเข้ามาเป็นหลักทรัพย์ เป็นหลักฐานของตัวเอง เจ้าชะตาที่ทำงานทำธุรกิจเกี่ยวข้องกับบ้านที่ดินที่อยู่อาศัย หรือกิจการที่เกี่ยวข้องกับ เด็กๆเยาวชนก็จะมีโอกาสเจริญรุ่งเรืองขยับขยายกิจการหรือริเริ่มการสร้างกิจการใหม่ๆขึ้นมาได้ ก็เป็นการอ่านแบบตรงไปตรงมานะครับแต่ความเป็นดาวบาปพระเคราะห์ของราหูถึงจะโคจรไปสถิตในภพเรือนที่ดีและยังเป็นเรือนของดาวพฤหัสบดีก็ตาม กระแสอิทธิพลในด้านลบของตัวราหูเอง ยังไงก็ยังคงมีหลงเหลืออยู่ก็ยังส่งผลกระทบต่อชาวลัคนาราศีพิจิก ดังที่ หลวงวิสารดรุณกรหรือนามเดิมว่าอั้นสาลิกบุตรท่านได้ประพันธ์ถึงราหูเมื่อไปสถิตในภพเรือนที่ห้าว่า เป็นห้าเพื่อนปองของ เราขัดข้อง ก็จะเอา สำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกในช่วงสิบแปดเดือนข้างหน้าท่านก็จะรู้สึกว่าอึดอัดกว่าช่วงเวลาราหูขันธพลในสิบแปดเดือนเศษที่ผ่านมาแล้วเป็นช่วงเวลาที่ชาวลัคนาราศีพิจิกท่านจะมีความสามารถในการรู้ทันเล่ห์เหลี่ยมของคนอื่นด้อยลงไปนะครับ จึงเป็นช่วงเวลาที่ท่านต้องระมัดระวังตัวเองเป็นพิเศษท่านอาจจะมีการตัดสินใจอะไรที่ ผิดพลาดได้ดังนั้นถ้ามีปัญหาอะไรเข้ามา จงไตร่ตรองให้รอบคอบก่อนจะตัดสินใจลงไป ในช่วงเวลานี้ชาวลัคนาราศีพิจิกท่านต้องคอยเตือนตัวเองให้ระลึกถึงสโลกโขนที่ยกมาข้างต้นแล้วคือเป็นช่วงเวลาที่ท่านต้อง ระมัดระวังทรัพย์สิน สิ่งของผลงานต่างๆที่เป็นกรรมสิทธิ์ของท่าน มีโอกาสที่บุคคลอื่นจะถือโอกาสยึดครองไปเป็นของเขา บุคคลเหล่านั้นจริงๆก็จะเป็นจะเป็นคนที่ท่านมีความรู้จักนะครับ มีความสนิทสนมหรือบางทีก็เป็นเพื่อนร่วมงาน ชาวลัคนาราศีพิจิกที่ยังเป็นนักเรียนนักศึกษาอยู่ ก็อาจจะโดนเพื่อนสนิทมิตรสหายในกลุ่ม แอบเอาการบ้านไปส่งเป็นของตัวเอง หรือแอบคัดลอกวิทยานิพนธ์ผลงานต่างๆของท่าน ไปส่งหรือไปแสดงว่าเป็นผลงานของตัวเขาแทน ทำให้ชาวลัคนาราศีพิจิกที่ยังไม่รู้เรื่อง ถูกตำหนิหรือถูกกล่าวหาว่าเป็นผู้ลอกเลียนแบบคนอื่นแทน กว่าที่ท่านจะสามารถแก้ไข หรือแก้ข่าวต่างๆที่ทำให้ผู้บังคับบัญชาและผู้อื่นเข้าใจท่านได้อย่างถูกต้อง ก็จะกลายไปเป็นว่าตัวท่านนั้น ก็เสื่อมเสียชื่อเสียงไปแล้วนั่นเองนะครับ เรื่องที่ได้เตือนชาวลัคนาราศีพิจิกนี้ก็เป็นเรื่องที่ชาวลัคนาราศีพิจิก ท่านเองต้องระวังให้มาก เพราะจะเป็นเรื่องที่ทำให้ท่าน เสื่อมเสียชื่อเสียง และยังทำให้บุคคลต่างๆรอบกายท่านเข้าใจตัวท่านผิดเป็นเวลานาน กว่าที่จะรู้เรื่องที่แท้จริงที่เกิดขึ้นนะครับ ชาวลัคนาราศีพิจิกท่านอย่าเป็นกังวลกับเรื่องราวของราหูมากนัก เพราะอย่างที่ได้บอกท่านตั้งแต่ในตอนแรกแล้วนะครับว่า ท่านมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จมีความเจริญรุ่งเรือง ขยับขยายกิจการงานของท่านได้ เพียงแต่สิ่งที่ท่านจะมีโอกาสได้มานั้น ไม่ได้มาแบบง่ายๆ ไม่ใช่เส้นทางที่เรียกว่าโรยด้วยกลีบกุหลาบ แต่ยังเป็นเส้นทางที่มีปัญหาและอุปสรรคเข้ามา ซึ่งราหูก็คงทำอะไรชาวลัคนาราศีพิจิก ไม่ได้มากไปเช่นกันนะครับ ก็เพียงแต่อาจจะทำให้ท่านต้อง เอ่อเรียกว่าเกิดอารมณ์เสียหงุดหงิดใจ ชาวลัคนาราศีพิจิกไม่ควรไปวิตกกังวลจนเกินควร เพราะเป็นราหูที่สถิตอยู่ในภพเรือนของดาวพฤหัสบดี เหมือนคนร้ายที่มาอาศัยในกุฏิกับเจ้าอาวาสนะครับ ยังไงก็ต้องหลบหลบซ่อนๆด้วยความเกรงใจท่านสมภารใหญ่ กลายเป็นผู้ร้าย ที่เรียกว่ามีความใฝ่ดี สมภารใหญ่อย่างดาวพฤหัสบดีนะครับ ก็กล่อมเกลาจนหมดฤทธิ์บาปไปเองหรือเหลือน้อยที่สุด ชาวลัคนาราศีพิจิก ท่านเป็นชาวลัคนาราศีที่ ไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆอยู่แล้ว ท่านก็จะสามารถยืนหยัดจนประสบความสำเร็จได้ในที่สุด ในช่วงเวลาที่ราหูโคจรมาสถิต ที่ราศีมีนนี้นะครับ ชาวลัคนาราศีพิจิกก็ต้องพิจารณาถึงพื้นดวงเดิมของแต่ละท่านว่า มีดาวอังคารซึ่งเป็นดาวตนุรักษ์ของท่านกับดาวเสาร์ดาวคู่มิตรกับราหูตั้งรับอยู่อย่างไรในพื้นดวงชะตา ถ้าในพื้นดวงเดิมของท่าน ดาวอังคารและดาวเสาร์ตั้งรับไม่ดีในช่วงเวลานี้ ครรลองชีวิตของท่านก็อาจจะออกมาในรูปแบบของ ความคิดเพ้อฝันเกิดจินตนาการไปเรื่อยๆหรือเกิดจินตนาการไปเรื่อยเปื่อยมีความคิดเกี่ยวกับโครงการต่างๆขึ้นมามากมาย แต่ท่านก็ไม่ยอมลงมือทำหรือลงมือทำช้า นะครับก็กลายเป็นว่า ท่านก็อาจจะไม่ได้ประสบความสำเร็จ เท่ากับ เจ้าชะตาที่ มีลัคนาสถิตราศีพิจิกหรือเจ้าชะตา ที่มีดาวอังคารและดาวเสาร์ในพื้นดวงชะตาตั้งรับที่ดี ก็จะช่วยกระตุ้นส่งเสริมสนับสนุนให้ท่านได้เกิดความคิดสร้างสรรค์มีไหวพริบมีปฏิภาณที่ดีสามารถทำสิ่งต่างๆที่วางแผนไว้ให้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะครับ เป็นเรื่องที่ชาวลัคนาราศีพิจิกท่านต้องเข้าใจว่าราหูที่โคจรย้ายราศีนั้นถึงแม้ภาพรวมนะครับจะส่งผลที่เป็นคุณแต่ก็ต้องระลึกไว้เสมอว่าส่วนหนึ่งก็ยังจะมีกระแสอิทธิพลในด้านลบควบคู่ไปด้วยเสมอถึงแม้จะเป็นราหูในเรือนดาวพฤหัสบดี จะเป็นราหูที่อ่อนกำลังและลดกระแสอิทธิพลในเรื่องราวต่างๆในด้านลบ ให้ลดทอนหรือบั่นทอนความรุนแรงลง แต่ชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับก็ไม่ใช่ช่วงเวลาที่ท่านจะประมาทท่านต้องมีสติยั้งคิดทำการต่างๆด้วยความระมัดระวังรอบคอบ ดูแลสุขภาพร่างกายจิตใจของตัวท่านและลูกหลานบริวารคนใกล้ชิดของท่านให้ดี ก็จะเป็นการช่วยส่งเสริมให้ชาวลัคนาราศีพิจิกประสบกับความสำเร็จความเจริญรุ่งเรืองมีโชคลาภตามระดับวาสนาในพื้นดวงชะตาเดิมของท่านอย่างแน่นอน นอกจากเรื่องราวที่เกี่ยวกับการโคจรย้ายราศีของราหูแล้วนะครับชาวลัคนาราศีพิจิกท่านต้องระลึกถึงเสมอว่า ในดวงชะตาของท่านนั้นยังมีดาวพระเคราะห์อื่นๆอีกเก้าดวง ที่ส่งผลต่อครรลองชีวิตของท่านด้วย ดาวพระเคราะห์ต่างๆเหล่านี้ อาจจะอยู่ในตำแหน่งที่ช่วยส่งเสริมคุ้มครองป้องกันหรือปกป้องคุ้มภัยให้ครรลองชีวิตของท่าน ดีมากขึ้นไปกว่าผลกระทบจากราหูส่วนหนึ่งที่ต้องไม่ลืมก็คือ ผลของปัจจุบันกรรมที่ชาวลัคนาราศีพิจิกแต่ละท่าน ได้กระทำเองด้วย สุดท้ายนี้ขอให้ชาวลัคนาราศีพิจิก ผ่านพ้นเหตุเพศภัยปัญหาและอุปสรรคที่จะย่างกลายเข้ามาจนประสบกับความสุขเกิดความเจริญรุ่งเรืองมีโชคลาภได้รับความสำเร็จในทุกๆด้าน จากราหูที่โคจรมาสถิตในภพเรือนที่ห้าภพปุตตะของท่าน ตลอดช่วงระยะเวลา สิบแปด เดือนข้างหน้านี้นะครับ ในตอนหน้าก็จะเป็นเรื่องราวของผลกระทบจากการโคจรย้ายราศีของราหูที่ส่งผลกระทบต่อชาวลัคนาราศีธนู ผู้ที่สนใจก็รอติดตามกันได้นะครับสวัสดีครับ